มีการจัดพิธียกเสาเอกจวนผู้ว่าหลังใหม่ค่ะ ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ท่านทำพิธีบวงสรวง และยกเสาเอกจวนผู้ว่าราชการจังหวัด เพื่อเป็นการสร้างทดแทนหลังแรกที่ชำรุดและเสื่อมสภาพไปค่ะ โดยคุณภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในพิธีบวงสรวง และยกเสาเอกในการก่อสร้างจวนผู้ว่าราชการจังหวัดหลังใหม่พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมในพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ โดยปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะณวันนี้จวนผู้ว่าของทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคือใช้งานมานานกว่า 30 ปีแล้วค่ะก็เกิดการชำรุดทรุดโทรมเสื่อมสภาพตามกาลเวลา ดังนั้นค่ะจึงมีการดำเนินการก่อสร้างตามแบบมาตรฐานของกรมโยธาธิการและผังเมืองโดยบริษัทโปรเจกต์อินเตอร์เทคจำกัดตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคม 2564 ถึงวันที่ 20 มกราคม 2565 รวมระยะเวลาในการก่อสร้าง 300 วัน ด้วยงบประมาณก่อสร้าง 12,455,555 บาทนะคะ โดยเป็นการก่อสร้างลักษณะแบบบ้านเดี่ยว 2 ชั้นค่ะ รูปแบบสไตล์โมเดิร์นเมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำการซ่อมแซมจวนผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลังเดิม เพื่อที่จะเตรียมอนุรักษ์ให้เป็นจวนหลังแรกทรงเรือนไทยของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยค่ะ